นมข้นหวานโฮมเมดเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้หวานน้อยหอมมันสุดๆ อร่อยกว่าซื้อเขากินอีกนะ ไปลงมือทำกัน ก็จะมีนมสดนะคะ 3 กล่องนะ นมจืด ถ้าบ้านไหนมีนมโรงเรียนก็ใช้ได้เลย น้ำตาลทราย 120 กรัม ครีมเทียมพร่องมันเนยของคาร์เนชั่นหรือของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 100 ml เบกกิ้งโซดาเศษ1/4ช้อนชา เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดที่เป็นนมนะคะ รวมใส่ในหม้อใบเดียวกัน ถ้ามีฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ตักฟองออกก่อนนะคะ ค่อยนำไปตั้งไฟนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นำขึ้นไปตั้งไฟได้เลย เราไม่จำเป็นต้องคนเขาตลอดเวลาก็ได้นะคะ ช่วงแรกๆนะ คนบ้างปล่อยบ้างค่ะ ให้เขาเดือดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ใจเย็นๆ เริ่มเดือดดีแบบนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ ค่อยปล่อยทิ้งไว้ต่อ ปล่อยให้เดือดเลยค่ะ เริ่มยุบลงไปบ้างแล้ว คนบ้างไม่คนบ้างนะคะ ไม่ต้องคนตลอดเวลานะ เดี๋ยวเมื่อยมือนะ เริ่มยุบลงไปเยอะมากๆแล้วค่ะ เริ่มเดือดช้าลงนะคะ เริ่มเหนียวหนืดขึ้นมาแล้ว ถ้าเหนียวหนืดแบบนี้ก็คนบ่อยๆเลยค่ะ เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะใช้ได้แล้ว คนเร็วนิดนึง เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ถ้าเขาเย็นตัวเขาก็จะหนืดกว่านี้อีกนะ เราจะทิ้งเขาไว้ให้เย็นค่ะ พอเขาเริ่มเย็นตัวดีแล้วเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ แล้วก็คนเลยนะคะ พอเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วเนี่ย คนเนื้อเขาก็จะสวยมากขึ้นนะคะ เนียนมากขึ้น ใครมีสูตรไหนแนะนำก็สามารถแนะนำเบลได้นะคะ สูตรนี้คืออร่อยมากไม่หวานตัดขา รับรองว่าอร่อยกว่าซื้อเขากินแน่นอนค่ะ ไปเตรียมขนมปังกัน บางสูตรเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ เขาใส่แค่นม น้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา ก็ได้เหมือนกันนะ แต่จะไม่หอมไม่มันเท่าสูตรนี้นะคะ สูตรนี้จะหอมมันมากๆ ไปลองทำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เบลด้วยนะ ถ้าใครมีคำแนะนำติชมก็สามารถเม้นไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เบลจะเข้ามาตอบแล้วก็จะปรับปรุงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมคลิปของเบลนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย